ฝ่ายปกครองจังหวัดเลยนะคะนำโดยนายประยูร อรัญรุตนายอำเภอวังสะพุงร่วมกับอสมและเจ้าหน้าที่จากรพสตห้วยผูกตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงเข้าเยี่ยมและซักประวัติรวมถึงตรวจไข้นายณัฐพงศ์พรหมโสภาผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เพิ่งเดินทางกลับจากจังหวัดระยองนะคะ นายณัฐพงศ์ตัดสินใจกักตัวที่กระท่อมในสวนยางพาราเป็นเวลา สิบสี่ วันตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะแม้ว่าภาครัฐจะไม่บังคับนะคะแต่เขาก็ยินดีกักตัวเพราะเชื่อว่าเป็นการรักษาแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเข้มข้นและเพื่อความสบายใจของคนในชุมชนด้วย มีข้อมูลจากทางอำเภอวังสะพุงนะคะที่ระบุว่ามีผู้ขายสลากที่เดินทางไปจังหวัดระยองประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ ร้อยละยี่สิบตัดสินใจกักตัวบ้านในพื้นที่สวนและร้อยละหกสิบกักตัวที่บ้านนะคะหากจำเป็นต้องเดินทางจะสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่าง ส่วนที่เหลือประมาณร้อยละยี่สิบนั้นยังคงอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ